ความรักทำให้โลกนี้มีความสุขมากขึ้นนะครับ เป็นอีกข่าวที่ทุกคนร่วมยินดีกันกับพิธีการหมั้นนะครับที่จะเกิดขึ้นของสาวปอย ตรีชฎา กับแฟนหนุ่มสุดหล่อนักธุรกิจนะครับนั่นก็คือพี่โอ๊ค ภควา หงษ์หยก ล่าสุดครับพี่อั๋น ภูวนาทนะครับผู้ที่แจ้งข่าวดีนี้เนี่ยก็เผยถึงพิธีวิวาห์ที่จะเกิดขึ้นว่ามีทั้งหมดเดียวสองวัน นั่นก็คือวันที่หนึ่งและก็วันที่สองมีนาคมครับโดยพี่จ๋านะครับจะไปร่วมงานวันที่หนึ่งในฐานะของผู้ใหญ่ทางฝ่ายหญิง และพี่อั๋นก็จะไปร่วมงานฉลองมงคลสมรสที่จะเกิดขึ้นในวันที่สองโดยงานจะจัดขึ้นที่จังหวัดภูเก็ตละครับ
งานทั้งหมดจัดที่ภูเก็ตรู้ว่ามีส่วนของงานหมั้นมีส่วนของงานแต่งแต่ว่าตัวพี่พี่คือเขาเชิญแหละแต่ว่าพี่อั๋นไม่ได้ไปทุกอันเพราะว่าพี่อั๋นติดงานเพราะว่าจัดวันธรรมดาวันที่เป็นแบบทางการก็คือหนึ่งมีนาครับ
อืม
ก็จะมีส่วนที่จัดที่บ้านอาจ้อมีส่วนที่จัดที่น่าจะบ้านหงหยกนะฮะงานค่อนข้าง private คือเขาไม่ได้จัดแบบเชิญพันคนอะไรเงี้ยเขาเชิญแบบ
ค่ะ
สองร้อย สามร้อยอะไรเงี้ยครับพี่อั๋นไปวันเดียวแต่พี่จ๋าเนี่ยพี่จ๋าไปทั้งสองวันวันที่หนึ่งน่าจะค่อนข้าง private แบบ
อือฮึ
ใส่ชุดไทยนั่งโต๊ะยกน้ำชาอะไรอย่างเงี้ยฮะวันที่หนึ่งรู้ว่าต้องใส่แบบ พี่จ๋าต้องไปจัดชุดไทยอ่ะแต่ว่าวันวันที่พี่ไปก็น่าจะเป็นงานเลี้ยงมากกว่าพี่ออกจากกรุงเทพประมาณเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปเข้าโรงแรมแล้วก็แต่งตัวแล้วค่อยไปงานเขาตอนตอนตอนเย็นก็ยังทันเพราะฉะนั้นก็แปลว่ามันมีงานเย็น
ค่ะ อืม อืม
แต่เขาก็บอกว่าให้ก็คือ tuxedo black tie เลยนะอย่างเงี้ย
<chuckles>
นั่นคือที่เขาบอกนะแต่พี่ยังไม่เห็นตัวการ์ดเชิญเลยเพราะก่อนหน้านี้เขาไม่ให้พูดเขาไม่ให้บอกเขาไม่ให้โพสต์แล้วเขาก็บอกว่าถ้าเขาแจกการ์ดคนต้องโพสต์แน่ๆเลยเขายังไม่อยากออกสื่อเขายังไม่อยากตอบคำถามอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ อา จริง ๆ ตอนนี้มีการได้พูดคุยอะไรกับฝั่งพี่ปอยบ้างไหมคะพี่อั๋น
อืม เขาพูดมานานแล้วเรื่องแต่งงานเขาพูดมาตั้งแต่ปีที่แล้ว ซึ่งโดยรวมทุกคนก็แค่พูดว่าใจเย็นๆ
<chuckles>
ใจเย็นๆอย่ารีบซึ่งนี่คือไม่รีบแล้วนะพี่ว่าทั้งสองคนเขาคุยเรื่องแต่งงานกันนานแหละเขาพูดมานานมากแล้วเขาปรึกษาเรื่องแต่งงานนานมากแล้วเพราะฉะนั้นจริงๆ
ค่ะ อืม
พี่ พี่ว่าคนภายในรู้กันพักใหญ่แล้วล่ะประมาณนึงอ่ะรู้กันพักใหญ่แล้วแต่คิดว่าน่าจะอยู่ที่เขาขอไว้ว่าอย่าเพิ่งโพสต์นะ เพราะมันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนขยับวันไม่แน่ไม่นอนอย่าเพิ่งโพสต์นะอย่าเพิ่งโพสต์นะจนก็ส่งรูปนี้มาพี่ก็ถามว่าแล้วนี่โพสต์ได้ยังเขาบอกโพสต์ได้เลยพี่อั๋นเขียนไปเลยว่าพี่อั๋นจะโพสต์เป็นคนแรก
<chuckles>
เพราะหนูส่งให้พี่อั๋นคนแรกพี่ก็โอเคพี่เขียนคำนี้นะ แล้วพี่ยังส่งแคปชั่นให้เขาดูเลยว่าพี่เขียนอย่างนี้ได้หรือเปล่า
อา
เพราะว่าพี่รู้สึกว่ายุคนี้มันยุคละเอียดอ่อนเข้าใจป่ะ
ค่ะ
พี่ก็เลยแบบปอยพี่เขียนแบบนี้นะเขาบอกว่าพี่อั๋นเขียนไปเลยว่าพี่โพสต์เป็นคนแรก
อืม
เขาบอกเอาจริงเหรอได้เขาเขียนกลับมาให้เลยเอางี้เลยบอกโอเคโพสต์แล้วพี่จ๋าก็โพสต์ตามพี่อั๋นคิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่ายินดีถ้าคนที่จิตปกติก็ยินดีทั้งนั้นแหละกับเรื่องแบบนี้นะแต่ก็จะมันก็ไม่แปลกว่าจะมีคนแบบแหมเข้าใจป่ะหรือจะมีคนที่แบบฉันจะรอดูอะไรเงี้ยก็ปล่อยคนพวกนี้ไปก็ไม่ต้องสนใจ คือไม่มีใครรู้อนาคตหรอกแต่นะวันนี้เขามีความสุข แล้ววันนี้เขาสองคนรักกันก็แค่นั้นเองก็คือคนสองคนที่มั่นใจจะตัดสินใจใช้ชีวิตร่วมกันในวันนี้เราก็ยินดีไม่มีเหตุผลใดที่การแต่งงานนี้จะไม่ชอบธรรมมีแต่แค่ไม่ชอบด้วยกฎหมายในประเทศไทยเท่านั้นเองซึ่งพี่ว่าก็ มันก็แสดงให้เห็นว่าความรักอยู่เหนือ อืมแล้ว ก็แสดงให้เห็นอีกว่าคนพัฒนากันเร็วกฎหมายยังตามไม่ทัน
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ